มา
สามกล่องใช่ไหม
เดี๋ยว โอ้ย ก็จะเอาง่ายลงมาเนาะ
ตรงไหนจอยแน่
อันดา หันมาดีๆ เห็นไหม เออเนาะ
เขตเอาเขา
อาศัยย่างที่หม้อแห้ง
อันนี้สายยาง เห็นไหมหม้อ นี่ไงสายยางนี่ใช่ไหม
มันดูน้ำมันนี่ดิ ดมเบิ่ง
แล้วเต้นเจ้าเห็น
ก็เออ แมนอยู่ พยายามคนเฮ็ดต่ออีกเนาะ
ยัง ของเจ้าพระเจ้า บ่ไหวเอาเจ้าพระเจ้า สวัสดีนะคะ พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ ดูดน้ำมะพร้าว ดูดได้ ดูดได้
นี่ เอ๊ะ สกัดมันยังเยอะ มา เดี๋ยวมันหมดแล้วกันไหม
น่ะ ดูดจนเบิดแล้ว <laughs> ดังกูด ดูดหมดแล้ว เมื่อกี้ดูดหลอดจนหมด เอานมใส่ เอานมเทใส่ เอานมเทใส่ดิ
ดูด
นมเทใส่กับมะพร้าว
เราดูดกี้ก็ต้องดูดดูด
เออ
โอ้ย แล้วไหม มะพร้าวมันหน่วยใหญ่โพดไหม เอา อาปาก อาปากเร็ว
เล่นอะไรกันไม่รู้
จะหนีบมือกัน
น้ำมันเบิดละดิ
มันหมดแล้ว
เออ
ก็ให้มันดูดสิ
ก็เอาอันนั้นดิ เอานมเทใส่บัดนี้
เทใส่
เทใส่มะพร้าว เออ เดี๋ยวได้กิน รอแป๊บนึง
อ่านได้ ทำร้องโคกเลย
แม่
ไอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้ย หัวได้เหรอ
เอา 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 มานี่ ไอ้
ได้อยู่
นมแล้วก็ครับ มานี่ มา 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 อันดาไหม
จิวดูดนะคะ น่าสงสารมากอันดาเอ้ย ดูดูดจุดๆ เลยนะคะ
มันจะดึงไปใส่นั่น
อ้าว เดี๋ยวเติมนมก่อน เอานมใส่มะพร้าวนะคะ เอาเติมนมก่อนค่ะ เร็วๆ เอาแล้วอันดา เอาแล้ว กินด้วย
อันดา ไอ้ได้ไหม มันเปื้อนนะหมอนี่ไหม
อันดา
โอ้
เฮ้ยหัวเลยเถอะ
มาเร็ว
น้องบางทีก็อดหัวเราะไม่ได้คุณแม่ดูนะคะ ดูน้องอันดา <laughs> กลัวไม่ได้กินนะคะ เอาพ่อควานไปใหญ่เลย โอ้ยเนาะ
อย่าดึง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  อย่าดึงมานี่
<laughs> ก็นี่
นะ
โอ้ยก็อดขำไม่ได้อันดาเป็น เธอเป็นทำไมเป็นคนอย่างนี้อันดาฮะ
มา
วันนี้มาโชว์อะไรกันเนาะวันนี้ คลิปน่ารักน่ารัก หมดหรือยังเอานมใส่น้ำเราได้กินสองอย่างนะคะ ทั้งนมทั้งมะพร้าวเลยอันดาวันนี้
เอาไป
ดู จะเอาไปเหยียบจะกินเนื้อมะพร้าว
มันอยากกินเนื้อมะพร้าว กินให้หมดก่อนหมดก่อนนะ
กินได้หมด
อันดาไม่ไหม
ฉันก็จะกินมะพร้าวไม่ได้ละสิ เพราะว่าเธอเอานมใส่ เขาอยากกิน เนื้อมะพร้าว
อุ้ยหลุดมือ
บอกไม่ได้กินแล้ว
หมดแล้วเอามานี่มา อันดาจะกินนะ เอาไว้นะ
เอากินเสร็จแล้วกินลูกมะพร้าวต่ออู้เอามากินอันดาได้แล้วจะแซ่บ อันดากินด้วย
นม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 
ไม่สนใจนมเลย
มันดีคือกันนะครับ
มะพร้าวอร่อย
เหลืออีกต้นนึงนั่นต้องไปให้เขาเดินใส่รถมาอย่าง
ฟ้าเจ้าเบิ่ง น่าอร่อยมากอันดากินด้วย
ยังเขาอย่างแรงดึงไป
กลัวโดนแย่งนะคะดืนนี้
เอา
ไม่สนใจนมเลยเนี่ย <laughs> ทั้งควานทั้งช้างนะคะ กินด้วยกันนะคะ กินด้วยอู้น่าอร่อย
แน่จะไปไหน
กลัวโดนแย่งนะคะอันดาหันตูดให้พ่อควานเลย นมไม่สนใจเลยทั้งนี้ได้กินหลายขวดได้กินหลายปองแล้ว
<laughs>
ขอดีๆก่อน ขอดีๆ เดี๋ยวถ้าได้กินเลย ขับไปดีก่อน
อะไร
โอ้ยไปจุ๊บแล้ว โอ้ย
เอาใหม่
เอาใหม่ จุ๊บใหม่ จุ๊บใหม่
เอาดีๆ ไม่เอา ไม่สวยเลย ทำดี ทำดีๆ บนสูงบน อันน่า ครับดีๆ เอา
บอกเอากินสึกนมแล้ว
เหลือตอนไหม
นมมันอยู่นั่นน่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ